ใบต้นตะโกสีขาว ถ้าสีปกติสีดำเขียวแบบนี้ ข้างบนนี้สีขาวเป็นสีขาวนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าแสงแดดส่อง ครับ โอ้เขียว กับสีขาว นะครับที่วัดตะโกตะปิ ใบตะโกนะครับออกมาช่อหนึ่ง กิ่ง เป็นสีขาว นะ